พระบุตรตนมีบริวารประมาณแสนมานั่งอยู่แล้วสมดังแก้วโพธิสัตว์ศรีสัพพัญญูตนวิเศษทุกเทียทองอาศัยชื่อว่าอริยเมตไตรยสักศาสตร์นางก็อยากใจตามเทพบุตรงามสวยโสดในเส้นโกฏตีลีอันมีรัศมีหึงห่วงพันนาเพียงคงดูดีอาพรสีไปเปิดป่าดีพึ่งให้เทพบุตรพันใบไหลมูนางใบจูไหลพาไอให้เอาเครื่องทั้งหลาย เพื่อยิ่งมีตนจริงถูกเทียนอาเจียนลายดอกไม้ เครื่องโลกไล่กระจวนจันทันทลัสาหอมเฮือน ลอดเขาเครื่องลงมา จานพุทธิสาดแล้วเพื่อจะไว้พานเจียมเจียวจุฬาเจดีย์ให้ห่วงเมืองด้วยรัศมีตุลาเมือง มามาปลายพันเมืองสวรรค์เงินโยทองเมาโสตลบดีก็จึงลีลาเบิดแล้ว โต กวางบาเจเจียวจุลามณีด้วยปกติสีวิลาไม่ก็อาจจะเทียมทันคือพระจันทร์ทิ้งที่มาคำ สายแกงคำพ่อพัน อันเจเลถึงเมื่อเนื้ออากาศกังเอามีหมู่ดาวเดียรนาดหากใจอยากเป็นบริวารโจตกันคนเต็มป่าคือดังเจ้าฟ้าเสด็จลงมาเพื่อจะบูชาผ่านเจดแก้วไว้ เจตาแปดแนวจึงเสด็จลีลาเมื่อสู่เมืองสวรรค์ชวนดังกันโพธิสัตว์นั่งอยู่เฝ้าไว้พระเจตเจ้าอินทรา นั่งโยติดคุณภาตะวันออกกันแน่เป็นเหตุดังนั้นวันพระตามีอาจารย์เก้าให้หูเข้า สมภารว่า
เอาทำไมเลี้
มากาลามานั้นบัดเมตไปงามเพื่อตัวตังฟ้าได้เป็นโกดเป็นบริวารเปิดโตดาสวรรค์ไม่ขอใจตาม
ยว แม่น้อยได้เงินมาก อาจารย์เจ้าก่อนได้เงินมาอีกยี่สิบบาทมาบูชาธรรมธรรมหาศาสตร์อาจารย์เอ๋ยขอให้โจทย์นอนรับคอยได้เงินหมื่นเด้อนอนตื่นคอยได้เงินแสน
ใจยัง อาจังโตมาตำลังสวยโสบ ทสันนิตังที่นางก็ยังนั่งนอนใจหอย
แบบนี้ไปให้เจ้ามาในโชคพวกใหม่มาพาดมาในมาเบียดเด้อสาธุเด้อสาธุโม
โกดวันมักบัวบามาโตมาแตงใจก็ได้หอยกุงามโอติใสตาสังอริยเมตไตรสัพโพ
สาธุ อาจารย์ไม่เลี้ ยว
ตามกังอูเจ้าสวรรค์เทคือวัดติมาคำโย
พอคิด อ่าพอผู้นี้กินน้อยได้เงินไม่ยี่สิบบาทมาบูชาธรรมมหาศาสตร์หลวงพ่อกินเลยโจทย์เป็นพ่อบาทได้หลวงได้ตา
มังกะงามมีรัศมีเผาไปเปิดนั่งก็เลิศลงมา
แต่นำพาเรื่องเรื่องฟ้าถึงสว่างเห็นมาทั้งการรักษาสิ่งข้องที่
กาสังอา ฟังพระ
เลี้ยงเพื่อเลี้ยงที่สวรรค์ชั้นฟ้าก้าวหน้ามาใจ
วัน นั่งก็อยากจะไปโลกก็อยากสีกว้าง
แล้วก็โจได้ได้ตื่นลงสวรรค์ก็ไปกินเรื่องโมทนาเลย
ที่สาใจสองแก้มตอนถูก
อาจารย์ไม่เลี้ยวแม่หน่อยเงินไม่
ใจงามโอเทยันติพระจันทร์ลอยอันโตออกจากโอที่เดียวแลไปโล
ยี่สิบบาทมาบูชาธรรมมหาศาสตร์ไปทั้งก็มาปรารถนาโมทนาเด้อแม่หน่อยเด้อ
อันว่าเทพพระเกศน้อเมไตรเสด็จลงมาแล้วในทางทิศา
โจทย์ที่ไหนก็ได้กินไปทั้งหลังให้เจ้าพ่อผู้ขาให้ทำนายพกกระพูดเรื่องกันเลยให้อันนั้นถึงเจ้าปรารถนาได้แม่น้อยเอ้ยสาธุโมทนา
อันว่าหรือว่าอินทรา เทพบุญตนอันโสดดูงามโสดที่ใสแม้นปาริยเมตไตรอันตะลือตกุมานังวันทาธิราชจงหิง
อ่าแต่มันไม่เร็วแม่เขาให้เงินมาอีก แม่ ได้เงินมาอีก ยี่สิบบาทมาบูชาธรรมมาจากขอให้นั่งเข้ามาก็ปรารถนาด้วยแม่จันเลยนอนหลับไว้จะเลยเงินเงิน
จึงกล่าวว่าพระไหวเจ้าพุทธบริสุทธิ์เทพกุตมานำแมงปาริยเมตไตแล้วก็กะแล้วเทโลให้นังวันเทพอะไร
นอนตื่นได้เงินแสนแปลงเงินไปให้แก้วมันไม่โซ่แก้วใหม่มาพาดหน้าหนามาเบียดนี่จะเด้อแม่จันเด้อนอนหลับฝันดีโมทนาเลย
เติมปาใส่ทวนคำพระ ท้าวอินทาธิราชวาเทวาอินทาเจ้าฟ้าเทพบุญตนมาก่อนในสุริยรัศมีใสสะท้อน
เออ พอ เอาสับปะรดเดียวแม่ทอดนี่เราเงินมาอีกกี่
สูงป่าพร อาภรณ์เขาเผามาไปเกิดเป็นคนสัตวากระทำกุศลเพื่อ
หูเนาะบ่ได้ยิน แม่ถ้าได้เงินมาอีกยี่สิบบาทมาบูชาธรรมมาศาสตร์แม่ตาเอ้ย
ให้ท่านเลี้ยวเรือ
แม่ตาเอ้ยขอให้เจ้านอนหลับฝันดีเด้อขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนคือท่านตามเป็นปียปีเถิง
อันใดนะจาสังโฆคุณพันตาเทพอาจจะกำแหงบุญ
แก่ลูกแก่หลานแก่ลูกแก่เต่าสู่ผู้ทุกคนขอให้
กำแหงนั่งฟ้าแล้วจึงกว่าพันเทเขาไว้มหาเทระเจ้าเทพเจ้าเขาพระ
เจ้าอยู่ อายุยืนยืนถึงร้อยปีถือว่ามันสีเร็ว
เทในกำลังก้อนนั้นลูกเขาได้เกิดในเมืองคน
เร็วว่าชาติร้อยปีก็สาธุโมทนา สัพพะไม่เร็วแม่สีนี่แหละแต่ว่ายี่สิบบาทมาหูจะทำธรรมศาสตร์ขอให้รับเข้ามาก็ปรารถนาแม่สีเด้อนอนรับไปเจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เป็นแสนแฟนมือไปได้แก้วมันนี่โซ่แก้วหน่อยอย่ามาพาดมาหนาอย่ามาเบียดแม่สีเด้อสาธุโมทนา
ผู้โปรดสัง ในคำว่ากระทำกุศลบุญไหลซ้ำ โอสดธรรมวันศีลทัตว่าให้ผ้าผืนขาวเผาน้ำยิงดอกเป็นสิ่งของหอม กาจนยันลูกไรเที่ยงอยู่แต่ก็ขาวอ่านเท้าไหลลาให้ท่านอันบุคคลแก่ตนพระคุณตนเก่า
เอาทำให้เด้แม่คนได้เงินมาอีก ยี่สิบบาทมาบูชาธรรม
กลางกำเจ้าขึ้น
ในธรรมศาสตร์ขอให้นำเข้ามาก็ปรารถนาโมทนาเลยแม่เอาเลยนะครับได้โมทนา
ทรงเป็นอาจินคนมากว่าได้ลาคนแล้วตนเมื่อเกิดในเมืองบนปากฟ้าจึงในนั่งแห่กำนาราชมิตยาโพธิสัตว์ดีก็กะแล
ยี่สิบบาทบุญไม่ยอมบนใส่ผ้า เอาถ้าพไม่เลยนั่งสารลงเจ้าเล่าเลยเงินไม่ยี่สิบบาทมาบูชาธรรมธรรมศาสตร์ขอให้รับเข้ามาก็ปรารถนาด้วยนั่งสาวลงเอ้ยเจ้าอ่ะเจ้าเป็นสาวโน่นหนานารีวมีกูให้บุญนั่นคงอยู่สู้เจ้าทำคำไหนคำแรก
สา ม หาเทราเจ้า กินคำกิน เก่าปีใน
ย่ามมันนอนมาแต่สีใจนางไปทางใด
นี้ คำเทียมแย่ว่าเขา
ขึ้นรถเรือไฟ อย่าพบเกิดขึ้นได้เด้อล่ะเด้อสาธุโมทนาขอเจ้าพี่มุกถูกลบเจริญเด้อลูกเด้อขอให้ลูกของกูให้สู้ผู้งามสาธุโมทนา
เจ้า เข้าถึงอินทราธิราชเป็นผัวนางในนาสุชาดาวดีวรชาดุรามา
เอาทำให้เด้อแม่ไข่ไม่อีก
ราชายมา
ยี่สิบบาทส่วนไม่ยอมมันเทท่าแล้ว
แม่เห็นเบื้องหัว ขึ้นเขาแห่ต่อเขาพระเนตรใส่รัศมีเดือนใสสะท้อนตาเห็น
บัดนี้แม่ไข่เอ้ยเจ้าเป็นแม่บ้านถ้ายกให้กายในพระเทศพาถึงข้าบ้าน
เดือนน้ำสะท้อนกลางบ่อน้อยอยู่ถอยสะพานองค์ประการเมื่อแล
ได้มาตั้งตั้งต่างสาถึงก็เหตุเพื่อได้เป็นผู้สวรรค์สันฟ้าข้าวหนาน้ำตายได้แม่ไข่เด้อเออเจ้าเนี่ยขอให้เจ้าอายุมันคนยืนถือตั้งตั้งกิจยามปีแก่พระพุทธทั้งหลายไม่แก่พี่แก่น้อง
เขาได้เกิดมาแต่ เมืองโตเตกระทำกุศลบุญสร้างเขา ทางโอยท่านลำลือนะเจ้าโพอินทราธิรา
ญาติพี่น้องเจ้าอยู่กินได้อายุร้อยปีก็ไม่มีผู้รักษาทุกคนนะ
โสนเป็นราช
เนี่ย
เทพาจะปัญนาหย่องย่อบุญสมภารเลี้ยงที่ว่าได้ให้แก่แก่เทพมาไล่เจรเจ้า
เอาสัพพะเลอาจารย์พุทธทาและเงินมาอีก
อาก็ก้าวว่าพันติกวายเจ้าผู้ตรงนี้
ยี่สิบบาทมาบูชาธรรมธรรมศาสตร์คอยรับเข้ามาก็ปรารถนาอาจารย์เอ้ยเจ้าเป็นผู้นอนอยู่ถึงไม่คิดของตาเด็กรับตลาดว่าลูกพระผู้นำตั้งสอนมา
อันว่านางฟ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ แล้วเบื้องหัวควงขึ้นเขาแหนแหกเขาเนตรได้มีราศีไม่เหลืองเงอยู่กับต้อยสูดก็ได้เกิดมาในบรรษาบุกไปหลัง
โลกมันเกิดว่า หลงกับเศรษฐกิจเพราะอาศัยหัวจิตคนผู้คนสอนไว้สาธุเด้ อ ขอให้เล่าในที่ใส่ใส่กาได้มายี่สิบบาทปรารถนาที่ไหนก็ให้ได้สิ่งนั้นจงตามปรารถนาพุทธนะ
ใจ สมหวังไหลเรือให้รันพระโอสถมีอภิใจยิ่งดอกไม่ทิ้งกองเรื่องอบวนเมืองเตยโสดเขานั้นโลดเรื่องดี
เออพอดีแม่จัน
ให้ท่านพระมุนีตนอยู่เขากระจงเจ้าของงูทรงคำเสนาให้เทียมมัน
และเตรียมเงินมาพ่อ ดีพอดีจะได้มาได้ยี่สิบเอ็ดบาทส่วนส่วนไม่ยอมลงขอใช้ท่านมาแต่เงินแม่จันเลยขอให้เจ้านอนหลับฝันดีให้มีความสุขความเจริญ
ยิ่งมันใส่แค่ ก็กาแล มหาเถระเจ้าตนฉลาดได้คิดคำเท้าลาดมูลสวัสดิ์เสริญ
ไปข้างหลังให้ผมคนกับป่าได้ไหมจะเลือกไปข้างหน้าโครงการผมไหนจะได้ที่มันสมดังปรารถนา
พากันสร้างดอกสร้างทุกเมื่ออ่างเทฐานแห่งนางกะกะเป็นยิง
เออ สาธุโมทนา ยี่สิบหกยี่สิบเอ็ดตัวตัวย่อหมดใจท่าเออไม่อีกแล้วเจ้าหลานมาหนูนี่ล่ะล่าเดี๋ยวมาเงินมาอีกยี่สิบบาทมาโมทนาไม่หลาเอ้ย
จึงถามเจ้าจอมยิงอินทราเทวลา อันว่านางว่าสภาพร้อมต้อยแสงมีรัศมี